สวัสดีครับ ผม SC เอี่ยวนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของอีซูซุประกิตมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาแอบสัมภาษณ์ลูกค้ากันเรียวๆเลยนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงในการใช้รถอีซูซุนะครับเราไปด้วยกัน สวัสดีครับพี่บอลอันนี้ช่างพรนะครับ
อ้าวดี อ่า
ช่างอันดับหนึ่งในแถวนี้เลยนะครับ <laughs> อันนี้ผมอยากจะอันนี้แอบถามเลยถามตรงๆกันเลยนะครับว่า ช่างพรรู้สึกยังไงในการที่ว่าใช้อีซูซุในแบรนด์ของเรา
ก็อันดับแรกคือ safe ประหยัด
ประหยัดน้ำมัน
น้ำมันที่สุดเลย
ครับ ซื้อขายซื้อต่อราคาดีครับผม
ราคาดีราคาไม่ตกใช่
อันนี้ช่างพรใช้ได้ข่าวว่าที่ผมทราบมาว่า ใช้รถมาตั้งแต่ รุ่นไหนนะครับ
มีเงินอาแล้ว
โอ้รุ่นนั้นยัง20 กว่าปีแล้วนะครับ
ประมาณนั้นนะ
ใช่ครับก็ยังตอนนี้มีประมาณกี่คันนะครับที่ในครอบครอง
3,000
3 คันนะวันนี้ก็เลยนัดผมอยากจะมาดูรุ่นใหม่ด้วยข่าวว่าตรงไหนรุ่นใหม่นี้ออกมานะครับผมก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วที่ใช้คันสุดท้ายที่ใช้ไปที่เนี่ย ก็มายังมาใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่นี่อยู่เป็นประจำ service เป็นไงครับจ้างการดูแลพวกอะไรนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ สูงรู้สึกว่าดูแลดีนะครับดูแลดีมาก
อันนี้แหละเป็นกำลังใจให้พวกผมเลยนะครับว่า ในการตอบรับของลูกค้าการเข้าศูนย์ก็ดีการใช้งานอะไรก็ดีหมด
ใช่
แล้วเวลามีปัญหาอะไรก็ปิดจบได้หมดเวลาเพราะว่าศูนย์เรามีเยอะนะครับผมวันนี้ ช่างพรมาดูรุ่นใหม่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูรถกัน
ครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราติดต่อวันนี้จองเลยไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวขอชมสักก่อน
ขอชมก่อนนะถูกใจก็จองเอารถแต่ต้องเดี๋ยวทำสัญญากันเลย <laughs> โอเควันนี้ต้องขอบคุณช่างพรมากนะครับผมที่ให้เกียรติมาเป็นลูกค้าของเราครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ